สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Toilet No วันนี้ก็จะมาดูพาดู Free Fire อัปเดตใหม่ นี่อัปเดตแล้วตอนนี้ตอนนี้อัปเดตแล้ว ประมาณ วันที่สิบเจ็ดเมษาอัปเดตแล้ว นี่อัปเดตโอ้โหอย่างเท่เนี่ย อัปเดตใหม่นะครับ มังกรเหล็กของเทพ เดี๋ยวผมไม่ดูว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างก็จะพามาดูวันนี้ ว้าว ภาพอย่างเท่มีเสียงเพลงใหม่ด้วย อันนี้ก็เนี่ยขึ้นมาเมื่อกี้มันก็จะ เห็นผมมันบวก <laughs> เฮ้ยมีกิจกรรมใหม่ด้วย กิจกรรมอะไรนักรบมังกรเหล็กชีวิต ฮะ มังกรอันนี้เอ้ยโหมดทั่วไปนี่นะ หนึ่งกำจัดผู้ร้ายและสะสมคะแนนมังกรเหล็ก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วย กำจัดมังกรเสร็จเพื่อได้รับคะแนนอันดับเพิ่มเติม ว้าว บูย่าในการต่อสู้มังกรเหล็กเพื่อเข้าสู่สงครามมังกรเหล็กอาฮะ ซอมบี้อัปเกรดการอัปเกรดของโหมดล่าซอมบี้ กองทรายหายหายนะ ในแผนที่ใหม่ ไม่รู้เรื่อง อัปเดตอาวุธ โทก้อนโดน nerf เอ๊ะอะไรอะ เอ็ม พี ห้า โดน buff นี่ไงปืนใหม่ อืม เพชรใหม่ อ่าทัศยะโดน nerf อีกแล้ว ไม่นะ เพราะต้องเล่นเป็นสไปเดอร์แมน พร้อมขึ้นแรง ไปกับกวนเพื่อน ฮะ เฮ้ย เช็คดูได้ด้วย เออของแท้ โอเค ดูอะไร โอ้โห ภาพสวยขึ้นกว่าเดิม เชิญแคลน อืม มีแต่คนยังเวอร์ชันเก่าเพราะว่าผมเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้ กิจกรรมให้ทำหรือเปล่า มังกรยอมรับนี้ อืม เฮ้ยรักด้วย นักรบมังกรเหล็กโอ้โหของเต็มเลย อุ้ย รีบไปรับกันนะฮะ นี่ โอ้โห มี skin ปืนด้วย โอ้โห เรื่องอะไรรับอือหือกดไว้ก่อน ว้าว เอ้ยมีแจก skin รถด้วย เราไปดูใน Lucky Royale ไหนมีอะไรไหม เฮ้ย มี lucky แบบใหม่แล้ว โอ้ผมมีอยู่สองอัน อ่ามีมีชุดไหม รางวัลอื่นๆอันนี้รางวัลใหญ่ ใช่รางวัลใหญ่ ความแม่นยำกับความเร็วเคลื่อนที่ ขอให้ได้เถิด นะโม เอ้าถ้าได้เดี๋ยวผมจะซื้อตัวพิษมาแจกคนดูเลยถ้าได้ถ้าสุ่มได้ อืมเหมือนจะไม่ได้เลยแฮะ โอเคไม่ได้กดได้นะครับ ยัง ดวงโอ้โหอันนี้ เฮ้ย นักสำรวจสุดฮิต สุ่มก่อนเลย โอ้โห อืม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  เรือ ไปกันต่อ โอ้โหเกลืออีกแล้ว อืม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  เจ็บจี๊ด อืม โอ้ my god เกลือ อืม ซุม ซุม ซุมโอ้โหเกลืออีกแล้ว เฮ้ยใครได้ชุดนี้แล้วก็บอกด้วย ดวง น่าสนใจ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาเล่นโหมดแรงจัดอันดับจะสุ่มทีไปแล้วกัน ไปกันเลย นี่ถ้าเต้นก็มีอยู่แค่นี้อันนี้ก็จะพามาดูอัปเดต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนตัวละครใหม่จะมา ลืมดู ตัวละคร ไหนอะตัวใหม่ ไหนตัวใหม่อะ ตัวใหม่อะอ้าวตัวใหม่ ตัวใหม่หาย ตัวใหม่อยู่ไหน ตัวใหม่ตัวใหม่ ยังหาไม่เห็นเลย อย่าบอกนะตัวใหม่ยังไม่พร้อมมา งั้นไปก่อนเลย อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีแผนที่ไหน เดี๋ยวแบบมังกรเอ้ยเล่นซีซีก่อนดีกว่าอุ้ย เป็นไงสงครามซอมบี้ เดี๋ยวเราเล่นไม่ซีซีนี้ได้ไหม ไม่ไม่ไม่เอาแบบ ซอมบี้ อะไรอ่ะ แสดง คือคนนี้ยังโหดเลย โหลดทรัพยากร งั้นไปเล่นในซีซีแรงใหญ่กันก่อนเลย อือฮึไป นี่ไงตัวละครใหม่หน้าตามัน เพิ่งอัปเดตสดๆเมื่อกี้เลย ว้าวขอให้มันผ่าน จะพามาดูแอร์ดอกมังกร ดูนี่ดีกว่า บางครั้งผมก็จะเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก เออลืม ปุ่มเป็นบอท ปุ่มบอทยังไงดี ยังไงก็ต้องเล่นให้ได้ อืม ปุ่มบอทแล้วผมจะเล่นยังไง เพื่อเจ็บจี๊ดแล้วปุ่มบอทสิเล่นจังใด ปุ่มบอทจะเล่นไงในไอดอมมังกร ไอดอมมังกรล่ะ บอทจะไปหาที่ตายแล้วแหละ ไป โอ้โหซองระยะไกล เฮ้ยปุ่มผมผมผมเกลียดปุ่มบอทมาก โอ้ยปุ่ม อุ้ย มันอยู่ไหนวะ ว้าย ว้าย อืมเป็นไง ปรับตั้งค่าก่อนนะเนี่ย
Double kill.
อืมเป็นดีสุดเหลือเกิน เดี๋ยวหาปรับปุ่มก่อนดีกว่า ขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บ เนื่องจากปุ่มมันดีเกินไป นี่ ขออนุญาตปรับปุ่ม แป๊บหนึ่งนะ นี่ปรับปุ่ม นี่ ปุ่มย่อ นี่ ปุ่มนี้ก่อนเลย ไป อืม ไหน เอ้า เอ ไอ ไอดอกไฟเบอร์ไม่อยู่เลย อืม เหมือนมีคนโหนสลิงมาเลย ใช่ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
First blood.
โอ้ยปุ่ม เอ้า อัปเกรดได้แล้วเฮ้ยปืนนี้อัปเกรดได้ โอเค อืม ทำไมพูดแหลก นี่ปืนนี้อัปเกรดได้ของแท้เลย ปืนนี้ของแท้นะครับ อืม ปืนดีเกินไป รีเสิร์ช เล่นปืนนี้ดีกว่าอู้ มันอยู่ไหนเอ่ย เออ ว้า เหมือนจะอยู่ข้างบนเลยหมายเลขหนึ่งจัดการ ขึ้นไปไง อู้ปืนแรงจริง อืมปืนของแท้ก็ก็ไม่มีชนะได้ไง ของแท้นี่นะ อ๋อ อุ้ยเอดอกมังกร อืมเพิ่งเห็นครั้งแรก
Resources here.
ของแท้มากเลย ไปเดี๋ยวผมจะพามาดูเอ้ยนั่นไงมังกรอยากยิงทิ้งเลย อืมเอดอกมังกรอย่าเพิ่งไปนะ อืมซึ่งปืนนี้ถ้าฆ่าคนมันก็จะอัพเลเวลให้มันก็ดี ติดที่หนึ่งเลย หาหมายเลขสองอะไร ไม่นะไม่นะมังกร เออไปเอาไปเอาเร็วๆไปเอา โอ้โห อุ้ย
First blood.
เกือบไม่อยู่แล้วเกือบไม่เกือบเกือบไม่อยู่ เกือบไม่อยู่แล้วเกือบไม่อยู่แล้ว
Double kill.
โอเคหวานเจี๊ยบ อืมเหมือนอัปเดตก็ น่าจะสนุก เฮ้ยมังกรตัวบักเอกเลย เฮ้ยเหมือนปืน ว้ายนี่มัน ระเบิดแฟลช ไปด้วย โอ้ ไปลุยกันต่อ ขอให้ชนะแล้วกันรอบนี้ เดี๋ยวผมจะพามาลองระเบิดนี่ดูนะฮะ ยิงมังกรไปเลย คนนี้ดีกว่าขึ้นมาบนนี่ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้นะ เฮ้ย อ่า
First blood.
มาดูการว่าจะเราจะล่วงปรากฏว่ามาเลสองตาย ช่วยไม่ได้นะหนู เออเออเออ โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เกมไป มาดูกันไอ้สัตว์อี โมจิยังเหมือนเดิม
Double kill.
ก็ใช้ศัตรูได้ อุ้ยเดี๋ยวเหมือนอันนี้ในหมู่ทั่วไป มีคนยิงผม สังหารโดยอาจารย์ไก่ โอ้ชื่อ โอ้โหไอบอลไม่ตั้งมีไอบอลด้วย
Double kill.
โอ้ my god เกมดีเกิน เอ้ยเดี๋ยว มีลูกมังกรด้วย รองเท้า เอ้ยไอ้หนูไอ้หนู โอ้ ของไม่พอ นี่ลืมลืมพาดูระเบิดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว นี่รองเท้าอะไร อุ้ย รองเท้าอย่างเท่อุ้ยโหลดเร็วด้วย ฮะ รองเท้าเหิน อ๋อรองเท้าพุ่งแน่นอน แน่นอนการันตีว่ารองเท้าพุ่ง อืม อุ้ย
Help me!
โอ้ย
First blood.
วู้ คือคือของแท้ของแท้ ไปกันต่อนี่เท่เลย อืม
Double kill.
ชุบหมายเลขสาม
Thanks.
อืมรอบตัดสินแล้ว เฮ้ย โอ้โหเริ่มจะฟาร์มยาให้
Need equipment.
อ่ะเอาไปเอาไป
Thanks.
ของเหลือ จากนั้นรองเท้ายังเสร็จแล้วเราจะ
Need equipment.
มาลองดูระเบิดกันเลยนะฮะ ไปกันเลย วู้มันมันเป็นรองเท้าเหิน ไป เฮ้ย คุณอยู่ทางไหนลืมแล้ว ชิบอืม ผมจะลองระเบิดนี่กันนะ โอ้โหมีคนอยู่ตรงนู้นเฉียดเฉียดเฉียดเอ้ย จะตายจะตายจะตาย เอาไงดีเอาไงดี นู่นจะลองปาไปนู่นโดนไหม โดนไหม ฮะ อืม
Help me!
กำลังไปกำลังไป
First blood. Help me! Help me! Double kill.
เกมดีเกินไป ไม่มีอะไรอ๋อ เออลืมดูหลัง เฮ้ยสายลอยหลังนี่แน่
Double kill.
ระวังด้วย อือหือจังหวะนี้ครับทำไม กินยาเสร็จทำไงต่อ อือหือ เหมือน airdrop มังกรมันจะ โอ้ไม่ใช่เหมือน airdrop ไฟเบอร์ มันจะกลายเป็น airdrop มังกรแทน เดี๋ยวหมดทั่วไปค่อยกัน อุ้ย ยาปัญญา
Triple kill.
ยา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  ยาปัญญา ปรากฏว่าโอ้โหแบบง่ายเลย เฮ้ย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  โอ้โหโดนหัวเต็มเต็มโคตรเท่ชนะอือหือ ตึงเกิน โอเคครับ ก็แค่นี้ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะ นะฮะ ของก็มันยังน้ำแข็งเหมือนเดิม นี่ดูดิ นี่แต่ปืน ปืนเมื่อกี้มันเท่ดีถึงงั้น เอ้ย ปิดเสียงได้ด้วย ลืมออกมา เปิดไมค์ได้ ว้าวมีแรงแชทตรงนี้ด้วย อือฮึสามารถเช็คได้ว่าแรงอะไร แบบง่ายๆแบบไม่ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดไป ถ้างั้นอุ้ย อะไร ฮะ อ๋อ ถ้าออนไลน์จะเป็นสีเหลือง ใช่ไหม อันนี้ถ้าสีฟ้าแสดงว่าเล่น โอเค ถึงงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไม่ได้เจอกันนานเลย งั้น บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อย ทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆ